สวัสดีครับมาติดตามทีเด็ดฟุตบอลค่ำคืนวันนี้นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่ายูโร 2020 หัวสนัน 3 คู่ไล่เลียงไปตั้งแต่ 2 ทุ่มครับอังกฤษเจอกับโครเอเชีย 5 ทุ่มออสเตรียพบกับ มาซิโดเนียแล้วปิดท้ายดึกสุดตี 2นะ เนเธอร์แลนด์เจอยูเครนซึ่ง รอบดึกเนี่ยน่าสนใจนะคล้ายๆกับข้าวต้มรอบดึกวันนี้มีเนเธอร์แลนด์เจอยูเครนซึ่งอัตราต่อรองนะครับราคาเปิดมาเนี่ย4 เรทด้วยกันนะก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ ครึ่งครบลูกนะครับ 0.75 ก็ถือว่าเป็นเรทที่สมน้ำสมเนื้อนะฮะก็อาจจะ ได้น้อยหน่อยถ้าให้ทางฝั่ง ต่อก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยราคาที่น่าสนใจผมว่า อยู่ที่ 1 ลูกนะดูกลางๆนะครับไม่ต้องกดดันมากไปถ้าใครสนใจผมว่าราคานี้ดูสวยสุดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ราคาลูกครึ่งเนี่ย ก็ ดูจะเป็นงานที่ยากสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เรทก็เลย เปิดมาแบบว่า ให้กล้าลงทุนไปเลยนะครับอย่างน้อยได้ เสีย58ถ้าสมมติยิงไม่ถึงนะฮะ ส่วน over under เนี่ย น่าสนใจเหมือนกันนะครับมีหลายเรทหลายราคาแต่กลางๆก็อยู่ที่ 2.5 นะครับ สูงต่ำ 2.5 ก็มี เสียค่าน้ำนิดหน่อยนะฮะ ดูแล้วเนี่ย สิ่งที่คู่นี้นะครับเป็นประเด็นอยู่ก็คือการเจอกันของยอดนักเตะนะฮะทั้งสองฝั่งมีนักเตะดีกรีแถวหน้าของวงการอยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับแม้จะไม่มีเฟอร์จิลฟันไดนะที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับเกมนัดนี้นะครับไปดู สถิติผลงานแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นกันสักนิดนึงนะครับสำหรับทาง เนเธอร์แลนด์นะฮะ เกมนัดนี้เนี่ยเป็นการ เล่นนัดแรกของทั้งคู่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจ นะ head to head การเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยที่ผ่านมานะครับเป็นทางฝั่ง ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ดูเหนือกว่าอยู่ นะฮะเพราะว่าด้วย ชื่อชั้นด้วย คุณภาพนักเตะก็แน่นอนนะครับกับเรทที่เปิดมารองรับ แต่ปัญหาสำคัญของเนเธอร์แลนด์ก็คือ นอกจากฟานไดที่ไม่ได้มีชื่อแล้วเนี่ย ดอนนี่ฟานเดอเบกครับ กองกลาง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามรายงานบอกว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ นะฮะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นส่วนที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับจอร์จินโญ่ไบนาดุม เมฟิสเดบรายนะครับทำเกมรุก มีแฟรงกี้เดยองนะฮะกองกลาง ของบาร์เซโลนาก็พร้อมนะฮะ มี เดลลี่บลินนะฮะเดลลี่บลินก็เป็นแนวรับประจำการนะครับ หลายคนน่าสนใจนะสำหรับทางเนเธอร์แลนด์ผู้รักษาประตูนี้ตามคาดเป็นมาเทนสเตเคเลนเบิร์กนะครับจอมเก๋าเลยยังเล่นอยู่แล้วก็ถูกเรียกติดตามคาดการณ์นี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะฮะซื้อประสบการณ์ไว้ก่อน ส่วนทางฝั่งยูเครนนะครับอังเดรเชฟเชนโก ยอดนักเตะนะฮะคราวนี้มาในฐานะกุนซือของบ้านเกิดตัวเอง นำลูกทีม มาใน สภาพความพร้อมที่ต้องบอกว่าพร้อมจริงๆนะฮะสำหรับยูเครนซึ่งดูจาก ตัวผู้เล่นก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยพร้อมส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะฮะนำโดยซินเชนโก้นี่ก็แบ็กซ้ายตัวทีเด็ดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีหลายๆคนที่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่ว่าด้วยคุณภาพ ขึ้นชื่อว่ายูเครนนี่ความฟิตความเขี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่นะฮะ ยาเรมชุกนี่ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดอีกหนึ่งคนในตำแหน่งกองหน้านะฮะส่วน ตำแหน่งอื่นๆผมว่าดูแล้วน่าสนใจเลยลูกทีมของอังเดรเชฟเชนโกนะครับกับเกมเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดทัวร์นาเมนต์ นะของทาง ยูเครนจะทำได้เป็นอย่างไร ส่วน เกมคู่นี้นะฮะผมว่ามีโอกาสที่ ยูเครนเนี่ยจะเก็บแต้มได้นะแม้ว่าดูโอเคละชื่อชั้นตัวผู้เล่นจะ ด้อยกว่าเหลื่อมๆกว่านะฮะแต่เรทเปิดมาผมว่าราคาลอง1ลูกเนี่ยน่าสนใจนะครับ แม้ว่าโอเคจะได้ แล้วราคาเนี่ย อาจจะได้ไม่เต็มแต่ว่า เป็นเรทที่เปิดมาน่าสนใจ นะฮะอ่ะก็ดูคู่นี้แล้วเนี่ยผมว่าให้ไปที่ยูเครนน่าจะเป็น ทีมที่น่าจะทีเด็ดที่สุดสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับให้ลองยูเครนไปครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนแล้วก็ชมฟุตบอลให้สนุก โชคดีกับการติดตามยูโร 2020 สวัสดีครับ